เมื่อเรากินไม่รู้จักพอประมาณเราจึงป่วยเป็นโรคภัยไข้เจ็บ เมื่อเราป่วยเป็นโรคภัยไข้เจ็บเราก็ทุกข์เพราะโรคภัยไข้เจ็บนั้น นี่เรียกว่าไม่รู้จักพอประมาณในการกินไม่มีโภชเนมตัญญุตา ไม่กินแต่พอดีจนเกิดความเจ็บป่วยได้ไข้แล้วนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บจนนำมาซึ่งความทุกข์เข้าจู่โจม เมื่อเราไม่มีความพอประมาณหรือความพอดีในการยอมรับบุคคลคนหนึ่ง ว่าเขาเป็นไปตามความพอใจหรือเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของตนเองสุดท้ายเป็นยังไง เราทุกข์ใจ นี่เรียกว่าไม่พอประมาณในการ เข้าไปคาดคะเนในจิตใจของคน สุดท้ายทุกข์ใจไหม ทุกข์ใจ เพราะอะไรไม่รู้ในบุคคลนี้ และไม่พอประมาณในใจของตนเอง ว่าตนเองเนี่ยควรจะต้องพอประมาณในใจของตนเองว่าใจของตัวเองไม่ไปยึดมั่นไม่ควรแก่การไปยึดมั่นหรือถือมั่นในบุคคลใดบุคคลหนึ่งว่าเป็นตัวตนของเรา เราดีแต่ไปปรารถนาว่าเขาต้องเป็นอย่างที่เราต้องการเมื่อเขาไม่เป็นอย่างที่เราต้องการเราก็ทุกข์ นี่เรียกว่าไม่พอประมาณในความยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง ถ้าเราพอประมาณในการยึดมั่นถือมั่นในตัวเองเรามีความพอดีในการยึดมั่นถือมั่นในตนเองเราจะทุกข์น้อยแต่เราจะสุขมาก ถ้าเรา พอใจในบุคคลบุคคลหนึ่ง พอเราพอใจในบุคคลบุคคลนี้เราก็เลยอยากจะให้เขาทำตามความปรารถนาหรือทำตามความพอใจของเรากี่เปอร์เซ็นต์100เราอยากให้เขาทำตามเราทุกอย่างเราคิดอะไรอยากให้เขาทำตามแบบนั้น แต่ถ้าเราพอประมาณว่าเราอยากให้เขาทำตามเราสักแค่ 20% อีก 80% แล้วแต่เขาเลย ทุกน้อยลงไหม เราจะทุกแค่ 20% ทุก 80% ของเราจะหายไปทันที ในทางกลับกันถ้าเราลดปริมาณลงอีกเหลือความทุกข์แค่ 10% น้อยลงไหม เศษดินปลายเล็บมากเลย มันน้อยสุดๆเลย แปลว่าเรากำลังมีความทุกข์ลดลงเรื่อยๆทีนี้ถ้าเราไม่อยากให้ใครเป็นอะไรไปตามความต้องการเราเลย ทุกข์น้อยลงไหม มันไม่ทุกข์แล้วเห็นปะ โสดาบัน คือคนที่ความทุกข์ลดลงเหลือแค่ 10% อีก 90% ไม่ทุกข์แล้ว เรียกว่าเหลือความทุกข์แค่เศษดินปลายเล็บ เหลือแค่10จะว่า10ก็ไม่ได้ด้วยเอาจริงๆโสดาบันอาจจะเหลือทุกข์แค่7ก็ได้ 7% เพราะละไปแล้ว 3% สักยทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส เรารู้ไหมว่าคนเป็นโสดาบันละอะไรได้บ้าง3ข้อที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้ สักยทิฏฐิรู้และเห็นแล้วว่าทุกอย่างไม่ใช่ของเรา ถ้าเราไปยังไปเห็นว่าเป็นของเราเราจะยังทุกข์มาก แต่ถ้าเราเริ่มเห็นว่าอะไรก็ไม่ใช่ของเราเราจึงไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่นกับมันเราจะทุกข์น้อยลง โสดาบันละได้ วิจิกิจฉาไม่มีความลังเลสงสัยในการตรัสรู้ของพระเจ้าแล้วเชื่ออย่างมั่นคง ว่าธรรมะของพระเจ้านี้ชัดเจน 100% เพราะมันจ้าชัดในชีวิตของเขาแล้ว คนไม่สงสัยอะไร ในการดำรงชีวิตของตัวเองแล้วเพราะเข้าใจหมดแล้วอ่ะมันจึงไม่ทุกข์อะไรเพราะเขาเข้าใจทั้งหมด เหมือนคนจะสอบ แต่อ่านมาเต็มที่เลยเข้าใจหมดทุกอย่างมันจะทุกข์ร้อนเพราะเขาสอบไหม เพราะมันเจอข้อสอบปุ๊บมันยิ้มเลยมันตอบได้ทุกข้อ แต่คนที่เข้าไปมึนตึ๊บเลยจำอะไรไม่ได้สักอย่างทุกข์ไหม ทุกข์เลยเครียดทันทีนั่งงงอยู่อย่างนั้นเพราะอะไรมันไม่รู้อะไรเลย วิจิกิจฉาศีลปตปามาส พระโสดาบันสามารถละ ความเป็นตัวเป็นตนได้จนถึงขั้นที่หนามที่ว่าอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าในพระธรรมคำสั่งสอนพระเจ้าและในพระอริยสงฆ์ของพระเจ้าที่ปฏิบัติตามหลักคำสอนพระองค์ได้ ละได้ทั้งหมด และศีลห้าบริบูรณ์ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นศีลที่พระอริยเจ้าพึงพอใจนี่เรียกว่าสังโยชน์10 ข้อละไปได้3บวกอะไรอีกรู้ไหม กุศลกรรม10อยู่ใน3ข้อนี้อยู่แล้ว กุศลกรรม10มีอะไรอีก อิจฉา และมัจฉริยะ คือความอิจฉาและความขี้เหนียว โสดาบันตัดออกแล้ว ไม่มีในโสดาบัน เพราะฉะนั้นโสดาบันจะไม่อิจฉาใครเลย เพราะเขาไม่มีอะไรให้อิจฉาใครเพราะเขาเข้าใจความจริงหมดแล้วมันไม่มีอะไรเป็นของเขา ถ้าโสดาบันหน้าตาดีแค่นี้ อาจจะหน้าตาไม่ดีเลยก็ได้แล้วโสดาบันไปเจอคนหน้าตาดีกว่าโสดาบันจะไม่อิจฉาคนนี้เลยแต่จะยินดีกับเขา เห็นคนนี้ประสบความสำเร็จโสดาบันจะไม่อิจฉาต่อความสำเร็จของคนนี้เลยเพราะว่าอะไรโสดาบันละความอิจฉา ต่อคนคนนี้แล้วจะยินดี และโสดาบันจะไม่มีความตระหนี่แต่ไม่ใช่โสดาบันจะเป็นโพธิสัตว์นะใครขออะไรสละให้หมดลูกเมียสละให้หมดไม่ใช่แบบนั้น แต่เขาไม่หวงแต่สิ่งที่เขาจำเป็นต้องรักษาไว้ เพื่อผลประโยชน์ของตัวเขาที่เขายังจำเป็นต้องดำรงอยู่และไม่เบียดเบียนเดือดร้อนต่อตนเอง การสละแบบ โพธิสัตว์เรียกว่าเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองไหม โพธิสัตว์ โพธิสัตว์ คิดว่าเวลาโพธิสัตว์สละเนี่ย เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นไหม เบียดเบียน ถามว่าเวลาสละร้องไห้ไหม
รอ
เสียใจไหม
เสียใจ
แต่สละไหม
สละ
เพราะว่าบารมีมันมากอะยิ่งเสียใจเท่าไหร่ยิ่งสละได้บารมียิ่งมากแต่คำถามคือลูกเมียร้องไห้ไหม
ร้องไห้
อ่ะลำไปเบียดคนอื่นไหม
เบียดเบียน
เอาไปสละเขาทำไมแสดงว่าเบียดเบียนทั้งคู่ ทำไม อริยบุคคล การให้ของโสดาการให้ของโสดาบันกับการให้ของ โพธิสัตว์ จึงไม่เหมือนกัน การให้ของโพธิสัตว์เนี่ยมากก็จริง แต่ยังไม่สู้การให้แบบโสดาบัน โสดาบันยังให้แม้จะสละเหมือนกันแต่โสดาบันยังสละได้มากกว่า เพราะโสดาบันโพธิสัตว์เนี่ยสละได้มากก็จริงแต่ยังมากสู่โสดาบันไม่ได้เพราะ โพธิสัตว์สละยังมีมลทินอยู่บ้าง ยังมีการสละแบบมีมลทินเพราะอะไรมีการเบียดเบียนตนเอง แม้บางทีไม่จำเป็นต้องเบียดเบียนด้วยซ้ำแต่ก็ยังเบียดเบียนตนเองอยู่แต่เขาก็ได้อานิสงส์ตรงนั้น แต่ยังมีมลทิน แต่การสละของโสดาบันเนี่ยไม่มีมลทิน เพราะอิจฉาและตระหนี่ไม่มี เพราะฉะนั้นการสละของโสดาบันทุกครั้งการสละนั้นจะเป็นไปด้วยกุศลล้วนๆ เพราะเขาสละด้วยใจไม่มีมลทิน และใจของโสดาบันสละแล้วไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนเพราะอะไรเขาไม่มีความตระหนี่ เมื่อตระหนี่ไม่หวงเวลาสละอยากได้คืนไหม มันจึงไม่ใช่วิสัยของโสดาบันที่เมื่อให้ไปแล้วจะเอากลับคืนไม่ใช่วิสัย เพราะฉะนั้นใครที่รู้จักแบ่งปันคนอื่นแล้วไม่เอากลับคืนนั่นเรียกว่าคนนั้นมีคุณธรรมโสดาบันแล้วนะ มีคุณธรรมโสดาบันเกิดขึ้นแล้วแต่แค่ยังไม่เป็นโสดาบันแต่กำลังสร้างนิสัยของโสดาบันให้เกิดขึ้น เวลาเห็นใครประสบความสำเร็จ แล้วยินดีกับเขาได้แม้บุคคลนั้นเป็นศัตรู แล้วยินดีกับศัตรูของตนเองเมื่อเขาประสบความสำเร็จ ยินดีได้ นี่เรียกว่าได้คุณสมบัติของโสดาบันไปอีกหนึ่งข้อฝึกนิสัยของความเป็นโสดาบัน เพราะฉะนั้นเมื่อละสักยทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสะได้แล้ว มันจะละในปริยาอีกสองข้อคือ อิจฉาและมัจฉริยะคือความอิจฉาและความตระหนี่หวงกัน จะละได้ นี่เป็นคุณธรรมที่เราฝึกละเพื่อเดินไปสู่ความพ้นทุกข์ คนเป็นโรคซึมเศร้า คนเป็นโรคแพนิค ทำไมคนเหล่านี้ คนที่ศึกษาธรรมะทำไมมันถึงไม่ป่วยเป็นโรคนี้ อาจารย์เนี่ย คิดว่าตัวเองเคยป่วยด้วยนะแต่แค่ไม่ไปหาหมอไงก็เลยไม่ป่วย แต่ถ้าอาจารย์ไปหาหมอตอนนั้นจะได้กินยา เพราะอย่างที่อาจารย์เคยบอกว่าอาจารย์เคยจะทำลายชีวิตตัวเองมาแล้วหลายครั้ง แล้วเกือบจะสำเร็จครั้งสุดท้าย และครั้งสุดท้ายแหละเป็นครั้งเสี้ยวสุดท้ายที่จะตัดสินใจว่าอาจารย์จะไม่ฆ่าอีกแล้วจะไม่ทำอีกแล้วเพราะอาจารย์กลัวตาย ขึ้นมาแพนิคมันกำเริบ ดีนะที่มันมีแพนิคเกิดขึ้น มันเกิดกลัวตายแล้วมันเกิดอาการแบบหายใจหายคอไม่โล่ง แล้วอาการมันกำเริบหมดเลยตอนนั้นก็โรคกระเพาะก็มามันเครียดจัดไงกูจะตายไม่ตายดีวะเนี่ยไม่ตายไม่ตายกูก็เครียดเดี๋ยวกูอยากตาย มันกังวะกังวลมันอนทนันอนทะอึงไปหมดเลยอึงองอนทกาไปหมดไม่รู้อะไรมันเป็นอะไรแต่สุดท้ายแล้วมันก็ผ่านช่วงเวลานั้นมาได้มันจนเดินมาถึงจุดนี้ได้ ก็ด้วยธรรมะหลักธรรมคำสอนพระเจ้า จนมันผ่านพ้น ภาวะวิกฤตของชีวิตในขณะนั้นไปได้ มันก็ทำให้เราเห็นได้ว่าธรรมะเป็นเครื่องเยียวยาโดยที่เราไม่ต้องพึ่งพาอาศัยหมอในเรื่องของ จิตใจ อย่างน้อยเราประหยัดค่าหมอไปนะ ถ้าเราวันหนึ่งเราป่วย เพราะสุขภาพร่างกาย ยังเข้าใจได้นะว่าเราต้องรักษาหมอ แต่ปัจจุบันมันไม่ได้ป่วยแค่กายมันป่วยทางจิต เราว่าเมื่อประมาณสมัยก่อนประมาณสัก200-300 ปีที่แล้วมันมีคนรักษาอาการทางจิตไหม ไม่มีอ่ะ มันไม่มีใครป่วยทางจิตอ่ะแต่มันอาจจะมีคนป่วยทางจิตก็ได้แต่มันไม่มีใครรู้เพราะมันก็มีคนทำลายชีวิตตัวเองนึกออกไหม แต่อาจารย์ค่อนข้างมั่นใจว่าไม่เยอะเท่ายุคปัจจุบัน เพราะด้วยกระแสสังคมสื่อโซเชียลมันทำลายชีวิตตัวเอง มันง่ายมาก หรือก็ไม่แน่มันอาจจะดูสถิติมันเยอะขึ้นเพราะประชากรมันเยอะขึ้นก็ได้ แต่อย่าลืมนะว่าความกดดันในยุคก่อนความกดดันในยุคนี้แตกต่างกันมาก เราว่าคนเจนเรากับคนเจนเนี้ยใครโดนกดดันมากกว่ากัน แต่ความเป็นจริงควรจะเป็นเจนที่แล้วใช่ป่ะที่จะโดนกดดันมากกว่าแต่ความเป็นจริงคนที่กดดันคนเจนนี้เป็นตัวเขาเองหรือเป็นคนคนอื่นกดดันเขา เพราะเขาอยากสำเร็จเหมือนคนอื่น เพราะเขาเห็นความสำเร็จของคนในออนไลน์ เขาจึงรู้สึกว่าเขาอยากสำเร็จแบบนั้นแล้วคนเจนเนี้ยเป็นเจนที่บางคนนะ เป็นเจนที่ยอมรับอะไรใครไม่ได้เลย ใครติใครเตือนใครตำหนิติต้องไม่ได้เพราะอะไรเขาเห็นคนอื่นที่สำเร็จเป็นไอดอล แล้วไอดอลของคนสำเร็จเหล่านั้นน่ะ สันดานดีหรือสันดานชั่ว ชั่วชั่วก็มีนะ ไม่ใช่ดีอย่างเดียวเราคิดว่าคนที่รวยประสบความสำเร็จสันดานต้องดีอย่างเดียวอะ ไงคนสมัยก่อนเนี่ยเวลาประสบความสำเร็จเนี่ยพอจะเป็นแบบอย่างให้กับคนได้นะ เขาอยู่ในร่องในรอยเขาอยู่ในการขยันหมั่นเพียรแต่เด็กทุกวันนี้ขยันไหม ไม่ ใช้วิธีการอะไรทำงานน้อยแต่รวยเร็ว ตื่นสายทำงานไม่มากแต่ประสบความสำเร็จง่าย แต่ความเป็นจริงเขาลืมดูไปว่าไอดอลเหล่านั้นเขาตื่นสายก็จริง แต่เขาทำงานวันละกี่ชั่วโมง เชื่อไหมพวกเน็ตไอดอลบางคนแม้แต่ขี้ยังนั่งกดโทรศัพท์เลย เพื่อดูว่างานตอนนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นโลกตอนนี้กระแสมันไปยังไง เดินทางปลอดภัยอนุโมทนาด้วยจ้ะ อันนี้เขาจะไปอยู่วัดที่วัดนาคำน้อยอุดรจะไปเตรียมเรื่องงานบวชเขาจะไปอยู่ป่า10 วัน นี่ลูกชายคนที่จะบวชนะพี่มาลา ก็ พี่ติ๊กจะไปอยู่ด้วยคนหนึ่งไม่รู้จะอยู่ได้หรือเปล่า ไม่ใช่เพ่นแนบออกจากป่ามานะ ทิ้งพี่มาลาไม่ได้นะ อยู่ได้นะ ไอ้พวกบอกอยู่ได้น่ากลัวที่สุด กูกลัวมันจะไอ้เรื่องป่ากูไม่กลัวหรอกกูกลัวเรื่องแดกนี่แหละประเด็น กลัวจะอดรนทนไม่ได้กับการอาหารการกินนี่แหละ ไม่ใช่ไปแอบเก็บข้าวกล่องพระไว้กินตอนเย็นไม่ได้นะ อยู่ตอนเช้าพระฉันไม่เสร็จมันเก็บของเข้าศาลาตัวเองไปหมกไว้ตกเย็นไปกินไม่ได้นะเฮ้ย อย่าให้เสียชื่อนะ ไปต้องกินมื้อเดียวนะ
เดียวอย่าไปจับภาพ
อย่าไปเรื่องมากวุ่นวายแหละเขาไม่ได้นะ ไปทำเสียชื่อนะเขารู้จักกูในนามคนที่ลูกศิษย์คนตื่นธรรมไปทำกูชิบหายไม่ได้นะ
ข้างล่างแซวแล้ว
อ๋อข้างล่างแซวแล้วนะ
ว่าไงนะ
ไอ้ติ๊กถ้าเกิดว่าอยู่ไม่ได้มึงรีบเห็ดเผ็ดออกไปเลยนะ
แต่จริงๆถ้าไปไหนถ้าบอกว่ามาจากคนตื่นธรรมมันยิ่งต้องระวัง
ใช่
มากเลย
แต่คิดว่าไม่มีปัญหาเราเขาอยู่ได้เพราะเขาชอบเป็นคนชอบติ๊กเขาอยู่ชอบอยู่เป็นคนวิเวกหลีกเร้นของเขาอยู่แล้วเขาชอบอยู่คนเดียวเขาไม่ชอบวุ่นวายกับใครเขาไม่ชอบสุงสิงกับใคร แต่อย่าไปชวนพี่มาลาเมาส์มอยกับชาวบ้านไม่ได้นะ
เมื่อกี้ก็บอกก่อนว่านั่งก็นั่งในรถห้ามพูด
ติดเมาส์มอยไม่ได้นะ มันก็ไม่โทรศัพท์ก็ไม่ใช่ไปนั่งโทรหาคนโน้นคนนี้นะอยู่เงียบๆสักพักหนึ่ง ลองไปสงบวิเวกหลีกเร้นอยู่ในป่าในเขาเดินจงกรมนั่งสมาธิ แล้วก็อย่าไปแย่ลิงล่ะ อย่าไปวุ่นวายกับลิงมันนะเพราะบางวันลิงมันจะมา เวลาเดินผ่านลิงอย่าไปมองหน้ามันถ้ามองหน้ามันมันจะวิ่งเข้าใส่ ลิงเขาอีโก้เยอะเขาอัตตาตัวตนมาก เขาเห็นตาไม่ได้ถ้าเห็นจะสบตามันปุ๊บเนี่ยมันเห็นว่าเราสบตามันวิ่งใส่เลย ตามสไตล์ลิงแต่แค่ง้างมือมันก็วิ่งหนีแล้ว มันชินพระเขาจะใช้วิธีการนี้ขู่มัน ทำท่าง้างมือถือไม้ในมือแล้วก็ทำท่าจะตีอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ตีมันจริงหรอกมันก็จะวิ่งหนีเพราะมันมาเยอะมาก แล้วก็เวลาตากผ้านะสำคัญมากเลยต้องเฝ้า ถ้าไม่เฝ้าหาย กางเกงในมึงจะกลายเป็นกางเกงลิงนะกูจะบอกให้นะ กูบอกก่อน มันเอาไปจริงๆตอนอาจารย์ไปมันขโมยผ้าขนหนู ผ้าขนหนูที่เราเช็ดเนี่ยมันขโมยไปเลยกูไม่รู้มันเอาไปทำอะไรเหมือนกันมันขโมยไปเลยผืนหนึ่งสุดท้ายไม่เหลืออะไรเช็ดต้องเอาผ้าที่เรานุ่งอ่ะมาเช็ดตัวแทนคือจะเปลี่ยนชุดวันนี้ก็เอาชุดวันนั้นเราเช็ดซักผ้าแล้วก็เอาชุดใหม่มาใส่แทนแล้วเวลาซักก็ต้องวิ่งคือวิ่งไปช่วยงานพระทีหนึ่งวิ่งกลับมาดูผ้าทีหนึ่งวิ่งกลับไปข้างงานให้ว่าต้องวิ่งกลับมาดูผ้าทีหนึ่งมีแต่ความกังวลเต็มไปหมดเพราะเราไม่มีชุดแล้วเรามีอยู่แค่นั้น กลัวมันจะขโมยไปไงเพราะว่าถ้าเราเฝ้าไม่ดีมันขโมยหมดแล้วพระเขาจะมีจุดตากผ้าจุดตากผ้าพระเนี่ยจะอยู่ตรงส่วนกลางซึ่งเขาจะมีพระเวร ไม่ใช่พระเวรแบบนั้นนะหมายถึงว่าพระเป็นเวร
เฝ้าพระ
พระเฝ้าเวรอ่ะเขาจะมีพระประจำศาลาเขาก็จะคอยดูเขาจะประจำตรงนั้นไม่ไปตรงไหนเลยเขาก็จะดูเขาก็จะดูเลยว่าลิงมาเขาก็จะไล่แล้วไม่ให้มาอยู่บริเวณใกล้เคียงเพราะว่าไม่งั้นมันจะลงมาจุดเนี้ยแล้วก็ห้ามให้อาหารโดยเด็ดขาดไม่งั้นมันจะลงมาจุดนี้จุดเดียว แต่ถ้าเป็นกระรอกเนี่ยเขาจะอนุญาตให้เข้ามาเพราะไม่รบกวนกระรอกเนี่ยเข้ามาเล่นกับมือได้เลยกระรอกเข้ามาเล่นเลย เดี๋ยวไปก็จะเห็นถ้าใครถ้าจังหวะกระรอกมันมาพอดีนะไปก็แบบไปนั่งเล่นกับกระรอกได้บางทีกระรอกมันไม่เยอะมากพระก็จะแบบบางทีก็จะมี ขนมมาให้มันกินอะไรอย่างเงี้ยมันมีมาไม่กี่ตัว เดี๋ยวแล้วหลังๆมานี่รู้สึกมีหมาด้วยมั้งมีหมามาขออยู่อย่างเงี้ย เขาก็รับดูแลไว้มั้งบางตัวบางอะไรที่ดูแลได้ก็ดูแลอนุเคราะห์สงเคราะห์แต่โดยมากจะไม่ค่อยรับไว้ถ้าสัตว์ป่าจะไม่รับเลย เพราะว่ามันอยู่ในป่าอยู่แล้วก็จะไม่เลี้ยงเขาให้มันอยู่ตามธรรมชาติเองได้เพราะพื้นที่พันกว่าไร่มันเป็นป่าสงวนหมดเลยมันเป็นเขตร่วมกับป่าเพราะนั้นสัตว์ก็จะอยู่ตามป่าตามเขาได้ลิงบางวันมันก็จะลงมาบางวันก็จะไม่ได้ลงมาเพราะว่าบางทีก็แล้วแต่แต่ว่าเดินบางทีก็ขี้ลิง เดินบางทีก็กลางคืนไม่มีไฟฉายฉายดูต้องคอยระวังบางทีมันก็เยี่ยวใส่เลยเพราะมันไม่รู้เรื่องเนาะมันก็เยี่ยวของมันตามอัตภาพอย่างเงี้ยบางทีก็โดนพระโดนอะไรก็ต้องระแวงคนไปใหม่ๆก็ต้องระวังขี้ลิงเยี่ยวลิง ต้องคอยระวัง แต่ช่วงนี้แดดดีก็ตากผ้าจะแห้งเร็วหน้าหนาวถ้าหน้าฝนนี่อาจารย์ไปช่วงหน้าฝนเพราะอาจารย์ไปช่วงเข้าพรรษา ไปหน้าฝน ผ้าไม่เคยแห้งเลย เดี๋ยวต้องไปหรือว่าจะถามครูอาจารย์ท่านว่าที่วัดเขาใช้เครื่องอบผ้าได้หรือเปล่าวะแต่เขาจะมีเครื่องซักผ้าแต่เขาเอาไว้ซักแบบเป็นสองถังอ่ะมันจะมีถังหนึ่งซักกับถังหนึ่งปั่นแห้งเขาจะปั่นแห้งเพื่อให้ผ้ามันแห้งเร็วขึ้น เพราะว่าบางที เราเข้าใจคำว่าป่าไหม ป่ามันทึบ มันก็จะไม่มีที่ตากผ้ากุฏิพระก็จะไม่มีที่ตากผ้าตากผ้ามันก็ไม่แห้งเพราะมันเป็นแดดลำไรนึกออกไหม แล้วมันมีพื้นที่ส่วนกลางอีพื้นที่ส่วนกลางก็ไม่ใช่แดดจ้านะก็มีป่าแล้วต้นไม้มันสูงมากเลยมันสูงหลายเมตรเวลามันจะไปทางไหนเงามันก็ทาบทับมาหมดอย่างเงี้ยอาจารย์เห็นตากผ้ากันไม่เคยแห้งแต่ตอนนั้นฝนตกเงี้ยอาจารย์เห็นเก็บผ้ากันอาจารย์เดินไปกลิ่นอับผ้าฟุ้งไปหมดเลย อย่างเงี้ยมันควรจะอำนวยความสะดวกเรื่องเนี้ยได้แต่พระก็ซักผ้าเองไปอย่างเงี้ยแต่เวลาเนี่ยเสียงเริ่มแหวแล้วเวลาผ้าไม่แห้งอ่ะเอามาอบ อาจารย์ว่าถ้าเกิดว่าถ้าท่าน เอาไปใช้ได้ก็อยากจะถวายแต่กลางวันวัดเขาจะใช้โซลาร์เซลล์ เขามีโซลาร์เซลล์ตอนกลางวันแต่ตอนกลางคืนก็ แต่กลางคืนวัดไม่ได้ใช้น้ำไม่มีไฟอะไรเลย มันเป็นหนักก็คือโซลาร์เซลล์มันก็แบกได้ระดับหนึ่งสมมติโซลาร์เซลล์อาจจะแบกได้เดือนละแค่
ที่ดูหมดดู
7,000 8,000 แบบติดแบบ10 กิโลวัตต์อย่างบ้านอาจารย์อย่างเงี้ย สุดท้ายค่าไฟออกมาก็ยังแพงอยู่ดีเพราะว่าถ้ากลางวันมันใช้เยอะแล้ว
อาจารย์
คนไปวัดวันหนึ่งมันกี่พันคนกี่ร้อยคนมันใช้ไฟกันเท่าไหร่เปิดทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ยพยายาม save แล้วแต่ถ้ากลางคืนนะไม่ได้ใช้เลยมืดหมดสนิทไม่มีอะไรเลยมืดอย่างเดียว มืดทุกอย่างมีไฟโซลาร์เซลล์อยู่2ดวงเองมั้งเพราะว่าเขาไม่อยากให้ไฟมันรบกวน
หมดพูดครึ่งชั่วโมง
สัตว์ป่า เขาต้องการอยู่ตามธรรมชาติไม่อยากไปรบกวนแล้วก็ให้พระฝึกใช้ไฟฉายอย่างเงี้ยอาจารย์เดินไปจากครูจารย์โต้ ถือไฟฉายแล้วถ้าไม่ถือไฟฉายคือไม่ได้เอาไฟฉายมาจะไปสอนอาจารย์ไขประตูว่าตอนนั้นอาจารย์ดูแลประตูเนี่ยไอ้คนที่จะบวชเนี่ยก็ดูแลประตูไขประตูอยู่หน้าที่เดียวกับที่อาจารย์เคยทำ เสร็จแล้วเดินไปเงี้ยก็เหยียบงูอย่างเงี้ยครูอาจารย์ก็เฮ้ยเหยียบอะไรวะก็แบบเห็นเลื้อยหนีไปโอ้เหยียบงูบอกเดี๋ยวเบียร์ตะหลังเดินมาต้องเอาไฟฉายมาด้วยนะ คือท่านมีความชำนาญท่านมีวิชาตัวเบา ท่านอยู่มานานไงบวชมา10 พรรษาอย่างเงี้ย10 ปีแล้วท่านเหยียบงูเป็นประจำท่านก็มีวิชาตัวเบาเวลาเหยียบอะไรปุ๊บก็จะแบบสลัดตัวได้เร็วอะไรเงี้ยท่านก็จะรู้ก็ไม่เบียดเบียนสัตว์อย่างเงี้ยก็จะมีวิชาของเขาพวกอยู่ป่าอยู่เขาก็จะมีสภาพวิทยายุทธเขาจะมีวิชาตัวเบา
ชั่วโมงนึงแล้ว
ฮะ
ชั่วโมงนึง
1 ชั่วโมงแล้วเหรอ
ใช่ค่ะพักเสียงก่อน
เอาได้เวลาพักแล้ว
จะเที่ยงแล้วพอดีค่ะอาจารย์
ตอนแรกเอาแค่ว่าแค่30 นาที
พักเที่ยงแล้วค่ะ
สุดท้ายเสียงเอามาแล้วเสียงเริ่มแหบแล้ว พอเราจะไม่พักเสียงมันจะเริ่มไปกลับไปเป็นที่เดิม
อาจารย์ต้องพักก่อน
หมอไม่ให้พูดต่อเนื่องกันชั่วโมงหนึ่งตอนนี้กี่นาทีแล้วนะ เอา1 ชั่วโมงเกินหมอสั่งแล้ว เดี๋ยวตารางเอาสัก59 นาทีก็ลงได้เลย
ขออีกหนึ่ง
มันจะได้ไม่แหบอีกนาที
อ้น
เอา
อันนี้
แจกไหมครับ
พูดรอบหนึ่งเปิดกล่องหน่อย นี่คือสบู่วางไว้ตรงนี้
ให้อาจารย์ถือ
สบู่วันนี้ เป็นสบู่ที่ดร.มาริกา ดูดีให้มาตั้งลังหนึ่ง
ครับ
ดร.มาริกา ให้มาลังหนึ่งสบู่หำดำ
อุ้ย ฮะ ไม่ใช่มั้ง
ไม่
ล้างหำดำเหรอหรือไงนะ
ถ้าผู้หญิงก็ใช้ไม่ได้
ผู้หญิงใช้ได้แต่กูไม่อยากพูดหอยดำไง เอาแค่หำพอ มันเป็นสบู่อะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เขาบอกว่าเป็นสบู่ดำ สบู่ดำแต่ล้างแล้วไม่ดำเขาว่าอย่างนั้น มันเป็นสบู่ที่เขาบอกว่ามันทำความสะอาดได้ดี แต่จะลองใช้แล้วดี แต่ดีจริงไม่จริงไม่รู้เพราะว่าใช้แป๊บเดียวใช้ไม่กี่ครั้งว่าจะไม่ชอบใช้สบู่ก้อน ใช้ได้ทั้งตัวเลย สบู่มันก็คือสบู่ อาจารย์การันตีไม่ได้ว่าดีขนาดไหน เราเอาไปใช้เองแต่นี่คือสบู่ของดร.มาริกาที่เขาการันตีนักหนาว่าใช้ดี ล้างได้หมดทุกจุด ล้างได้หมดทุกจุดตั้งแต่หัวตลอด หำได้หมดเลย
หัวยัน
ก็ที่อาจารย์เคยพูดโรงพยาบาลยันฮีอ่ะ
หัวยันหัวยันนำ
ก็ได้หมดเลยก็ได้ทั้งหมดเพราะนั้นสบู่ดร.มาริกาลองไปหาซื้อดูสบู่ดำแต่เนื่องจากดร.มาริกาเนี่ยส่งมาให้เยอะมาก ทั้งลังเลยอนุโมทนากับดร.มาริกาด้วยแล้วก็ขอบคุณดร.มาริกาด้วยที่อุตส่าห์ส่งสบู่ดีๆคุณภาพดีๆราคาดี มาให้ของดร.มาริกาไปหาซื้อดูนะ ปริมาณก้อนหนึ่งคือ100 กรัม แล้วสบู่มันก็เนื้อดีอะนะอาจารย์ใช้แล้วใช้จริงไม่ได้ตอแหล แต่ใช้แล้วอาจารย์ก็เป็นคนไม่ชอบใช้สบู่เพราะมันเวลานั้นมันไหลออกมันเลอะอะมันเลอะห้องน้ำก็เลยไม่ได้ใช้เพราะอาจารย์เป็นคนใช้สบู่เหลว แล้วก็มันไม่สกปรกแต่สบู่ไม่ใช่ว่าสบู่เขาสกปรกแล้วก็ปั๊มตัวเองว่ามีดร.มาริกาอย่างนี้นะ สบู่ก้อนดำเลยแล้วก็ถ้าเราคนที่ชอบใช้สบู่อ่ะเขาก็จะมีตะข่ายอย่างเงี้ยนะ เนี่ยตีฟองใช่ไหมใส่เข้าไปอย่างเงี้ย
ตีฟองตีฟอง
ตีฟอง แล้วก็เอาไปใส่ได้อย่างเงี้ย
เอาไปขัดด้วย
เอาไปขัดตัวขัดขี้ใครอย่างเงี้ยใครมีขี้ใครเยอะๆก็แล้วแต่ใครจะรีวิวก็รีวิวใครจะดึงตะกร้าเข้าไปปักก็ได้แล้วแต่เราเลยก็ถ้าเอาไปปักตะกร้า
เพราะไม่งั้นมันไหล
affiliate ช่วยเขาปักเราก็ได้คอมมิชชั่นเพราะว่าเหมือนเขาจะให้คอมมิชชั่นไว้แต่เท่าไหร่จะไม่รู้ แต่อันนี้ไม่ได้เอามาขายให้เขา เขาไม่ได้จ้างรีวิว ขอบคุณเขาที่เขาส่งมาให้โดยที่อาจารย์ไม่ขอเลยแล้วก็ส่งมาตั้งลังหนึ่ง แล้วก็ส่งมาให้อาจารย์แจก ให้เนี่ยพวกเราเนี่ยก็เอาไปใช้ได้เลย สบู่ดร.มาริกาก็วันนี้แจกคนละก้อนเลย อนุโมทนากับดร.มาริกาด้วยก็เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ก็เอาไปคนละก้อน นะอนุโมทนากับดร.มาริกาด้วยเห็นไหมมีคนบอกว่าใช้ดีหลายคนใช้แล้ว สบู่ดำดร.มาริกาเปลือกมังคุดเหรอมังคุดอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ ดร.มาริกา mangosteen นี่
Mangosteen
mangosteen 2 in 1 anti acne shooting โอ้อ่านยากอ่านเย็นเหลือเกินกว่ากูจะอ่านแต่ละคำ
ใช้ปกติเนาะ
สบู่เนาะแต่มันเป็นมาตรฐานอย.ที่ต้องเตือน
ครับ
ถูฝั่งปากมัน
คุณลักษณะการใช้ที่อย.บังคับถูกต้องที่จะต้องเขียน สบู่ผิวหน้าผิวกายล้างออกประเภทอยู่ในกลุ่มประเภทเครื่องสำอางนี้ก็ดร.มาริกาขนาด100 กรัมก็ เดี๋ยววันนี้แจกอนุโมทนากับดร.มาริกาด้วยขอบคุณมากเลยที่เอามาแจกผู้ที่มาฟังธรรมที่บ้านอาจารย์อนุโมทนากับดร.มาริกาด้วย ยังไม่ต้องลงไลฟ์ก็ได้เดี๋ยว ไลฟ์ไปก่อนสักพักหนึ่ง
อันนี้เดินแจก จะได้ไม่ต้องเข้ามา
หรือจะแจกตอนเลิกอาจารย์
ก็เดี๋ยวเขาจะเดินมาถ่ายรูปกับอาจารย์อยู่แล้วไง แต่ใครไม่ถ่ายรูปก็เข้ามาเอาได้เลย
เชิญได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
แต่ถ่ายรูปเดี๋ยวค่อยเอาหลังจากเอาสบู่แจกเสร็จมาเอาสบู่ก่อนเดินเข้ามาเอาได้เลย
เดินเข้าไปได้เลยค่ะทีละคนเลยค่ะ ทีละคนเลยนะคะ รับสบู่กันทีละคนเลยค่ะ
จ้า ไม่เป็นไร